ไม่แต่งหน้าแต่ก็ดูหน้าไม่ซีดโทรมนะคะ วันนี้จะออกจากบ้านแต่รู้สึกว่าหน้าซีดเกินก็จะมาลองใช้ SKINPLANTS เบอร์ ศูนย์หก ให้ดูนะคะ ว่าเวลาหน้าซีดๆแล้วใช้แล้วเป็นยังไงนะคะ ตัวนี้เป็นลิปออยล์ธรรมชาติ เก้าสิบเก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ มีเพปไทด์ที่ทำให้ปากดูมี volume ขึ้นใช้หนึ่งเดือนนี่คือเขาบอกมาเลยว่าริมผิวปากจะมีขนาดที่ดูมี volume ขึ้นถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เราจะมีตัวมิลาเมสช่วยเพิ่ม hydration ให้ริมผิวปากก่อนอื่น ตัวนี้จะเป็นลิปออยล์ที่ ปกปิดพวกริ้วรอยได้ดีมากๆนะคะ เดี๋ยวทาให้ดู ก็จะได้ลุคประมาณนี้คือแบบไม่แต่งหน้าแต่ก็ดูหน้าไม่ซีดโทรมนะคะ ก็ใสๆแล้วก็สีเบอร์ศูนย์หกก็ให้ริมผิวปากแบบดูธรรมชาติสุขภาพดี แล้วก็ที่สำคัญคือริ้วรอยที่ริมผิวปากปกปิดและนุ่มมาก คือเนื้อมันเป็นเนื้อ texture แบบ Luxury Lip เลย ถ้าใครเคยใช้พวก counter brand อะ แล้วมาลองใช้ตรงนี้ก็จะตกใจมาก ลิปธรรมชาติแบบเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำได้เนื้อ Luxury ขนาดนี้เลยเหรอ นี่